ประมาณด้านล่างสุด กดสวิตช์เปิดปึ้ง เลื่อนลงไป สมมุติอาจารย์บุญญาจะยิงแอดวันนี้นะคะ ราคา หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาท Enter แอดใหม่เนาะ เสร็จแล้วกดถัดไป หน้าที่หนึ่งเสร็จแล้ว ตอนนี้มาหน้าที่สอง เลื่อนลงมาไม่ต้องสนใจอะไรเลยนะคะ ดูเฉยๆ อย่าไปยุ่งกับมันนะคะ มันอยู่ของมันดีอยู่แล้วนะคะ อย่ายุ่งกับเขาโดยเด็ดขาด เราจะเห็นว่าตรงนี้เลือก Facebook คือเลือกเพจนะคะ อาจารย์บุญญาก็จะทำการเลือกเพจ อ่า เช่น อ่ะ อาจารย์เลือกเพจนี้นะคะ คอร์สออนไลน์ยิงแอดโฆษณา เมื่อเลือกเสร็จแล้วไม่ต้องสนใจเลยเลย นี่คือหยุดจุดที่หนึ่งนะ หยุดจุดที่สอง ตำแหน่งค่ะ เห็นไหม อาจารย์เลือกตรงคำว่าคนที่อาศัยอยู่ในตำแหน่งที่ตั้งนี้ ส่วนจังหวัดไม่ยุ่ง ครั้งแรกให้เลือกทั้งประเทศนะคะ เพราะต้องการให้พี่แค่แตะต้องเป็น กดตรงนี้เพื่อให้รูปร่างของประเทศไทยมันโชว์ขึ้นมา อายุนะคะ อาจารย์จะเลือกเป็นสามสิบสี่ จบที่สี่ อ่า ห้า สมมุติจบที่ สี่สิบห้า ก็ได้นะคะ เสร็จแล้ว เพศอาจารย์เลือกผู้หญิงอย่างเดียว เป้าหมายไม่เลือก ภาษานะคะ อาจารย์ก็เลือกเป็นภาษาไทย ไม่ชอบภาษาอังกฤษค่ะ เออ นะคะ เลือกคำแค่ว่าภาษาไทยอย่างเดียวนะคะ เรียบ อ่ะ ภาษาไทย เรียบร้อย พอเลือกภาษาไทยเสร็จตรงนี้กดคำว่าตำแหน่งนะคะ การจัดวาง อุปกรณ์อาจารย์เลือกมือถือเสร็จแล้ว ตรงนี้เอาออกให้หมดเลยที่เป็นสัญลักษณ์ติ๊กถูกให้เหลือแต่คำว่า Facebook อย่างเดียว เลื่อนลงมาตรงนี้เห็นไหมคะ อาจารย์เอาออกหมดเหลือแค่สองตัวนี้เท่านั้น
ปิดเฟซบุ๊กก่อน
อ่า นอกจากว่าพี่มีวิดีโอนะคะ พี่ค่อยไปเลือกเขา ถ้าพี่ไม่มีไม่ต้องเลือกนะคะ Facebook เปลี่ยนใหม่แล้วนะคะ มาอยู่ริมนี้เนาะ ก่อนหน้านี้มันไม่ได้เป็นอย่างนี้จำได้ไหม เขาเพิ่งปรับนะคะ คุณพี่เห็นกันแล้วเนาะ หน้าสองเสร็จแล้วค่ะ อาจารย์จะจบแล้วนะ มาถึงหน้าที่สาม ไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ คุณพี่เลื่อนลงมาเรื่อยๆ อาจารย์เลือกที่จะสร้างโฆษณาเอง ไม่ต้องสนใจเลยเลยนะคะ เลื่อนลงมาเรื่อยๆ จนเจอคำว่าเพิ่มสื่อ เลือกคำว่าเพิ่มรูป เมื่อกดเพิ่มรูปเสร็จ อาจารย์เพิ่งเซฟรูปเมื่อกี้ กดคำว่าอัปโหลด กดคำว่าคลังรูปภาพ แล้วก็เลือกรูป เสร็จแล้วเลือกเพิ่มนะคะ พอเพิ่มเสร็จรอสักครู่นะคะ เพิ่มเสร็จรอสักครู่ อ่ะมาแล้วนะคะ กดถัดไป รูปนี้ใช่หรือไม่ อาจารย์ตอบกับ Facebook บอกว่าใช่ นี่คือรูปที่ฉันต้องการยิงแอด ถ้าเธอดูแล้วถูกใจเธอถูกต้องเธอกดคำว่าเรียบร้อยเลย